ปุจฉา
วิสัชนา
ครับทีนี้มา เกี่ยวกับคำถามเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนบ้างนะครับก็หลายๆท่านคงเคยดูข่าวมาคสช.ครับมีการจัดระเบียบนะครับเกี่ยวกับเรื่องทางเท้าพ่อค้าแม่ขายต้องจัดของให้เป็นระเบียบนะครับจัดวินรถตู้นะครับหรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ครับเขาก็ได้รับความเดือดร้อนตามๆกันมาหลวงปู่คิดยังไงครับ
ในนี้มีโดนจัดบ้างไหมลูกยกมือสิ มีไหม
มีไหมครับมีใครเป็นแม่ค้าแล้วต้องแบบว่าจัดแผงให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ ขายของได้น้อยลงอะไรนี้ยกมือได้เลยนะฮะ
ไม่มีนะ ก็ หลวงปู่เพิ่งจะเขียนเมื่อเช้ามืดนี้เองว่าคนไทยชอบทำตามใจแต่ไม่ชอบทำตามกฎหมาย คนไทยชอบทำตามใจตนมานานยาวนานเป็นสิบปีแล้ว พอเขามาบังคับใช้กฎหมายก็มาโวยวาย อ้างว่าโดนกลั่นแกล้งรังแกไม่เห็นใจคนยากคนจน แต่เวลาตัวเองทำตามใจมาเป็นสิบสิบปีแล้วคนเดินถนนเดือดร้อนรถลาม้าช้างติดขัดบ้านเมืองไม่มีระเบียบวินัยไร้ขื่อแปล้ำเส้นค่อมเส้นมายาวนานเป็นสิบปีไม่บ่นไม่พูด คนบ่นคนพูดก็เดือดร้อนก็ไม่ไม่เสียงดังเท่า มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าบ้านเมืองนี้มันจะอยู่กันยังไงคสช.เขาเข้ามาเพื่อจะทำให้บรรทัดฐานของสังคมมันชัดเจนขึ้นเส้นแบ่งระหว่างสังคมมันมันไม่โดนคล่อมทุกวันนี้มันโดนคล่อมที่ผ่านมามันก็โดนคล่อมทุกคนชอบคล่อมเส้นไม่ใช่ข้ามเส้นเลยนะคล่อมเลยล่ะมันกระโดดคล่อมเลยล่ะ แล้วก็ไม่ยอมรับการจัดระเบียบหรือกฎเกณฑ์กติกาใดๆบ้านเมืองมันก็เลยไม่มีทางไปแล้วก็ฝึกฝนนิสัยความไม่มีระเบียบจนกระทั่งกลายเป็นเหมือนกับรังแห่งโรครังแห่งโรคร้ายที่จะแพร่ไปเรื่อยกับกระบวนการพอมันไม่มีระเบียบคล่อมเส้นทีนี้มันก็เป็นช่องให้ข้าราชการ ให้ผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลมากล่าวอ้างแสวงหาผลประโยชน์เอาอยากคล่อมใช่ไหมจ่ายมาเดือนละห้าพันหมื่นหนึ่งก็ว่ามา ไอ้คนที่ไม่คล่อมก็อยู่ไม่ได้อีกเพราะมันล้ำหน้ากูไปแล้วกูอยู่ในบ้านขายไม่ได้ต้องออกไปตั้งหน้าบ้านเพราะไม่งั้นไม่มีใครมาซื้อเพราะไอ้พวกนี้มันบังหน้าบ้านหมดก็เลยไปคล่อมเส้นกันหมดก็ต้องจ่ายกันหมด ไอ้คนที่ไม่ใช่เจ้าของทางด่วนทางหลวงหรือว่าทางสาธารณะกลายเป็นคนร่ำรวย แล้วพวกเราไอ้พวกคล่อมเส้นก็โจรเอาโจรเอาทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจะผ่อนมัน แล้วทำไปทำไม เหมือนเหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์ ถ้าถ้าถ้าถูกตามกรอบ ผู้ว่าต้องขออนุญาตผู้ว่าต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เท่านี้ ตำรวจนี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะตำรวจไม่มีสิทธิ์จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตตามกฎหมายแล้วมันผู้ว่าเท่านั้นนะ ผู้ว่าในอำเภอถ้าเป็นท้องถิ่นนี่ในอำเภอเป็นคนอนุญาตถ้าเป็นในเขตจังหวัดนี่ก็คือว่าผู้ว่าเป็นคนอนุญาต แล้วผู้ว่าปีหนึ่งจะเซ็นกันกี่รอบกี่ครั้ง แล้วทำไมมันยังมีตำรวจเมียตำรวจทหารเมียทหารหรือไม่ก็ในอิทธิพลท้องถิ่นเสนั่นเสนี่มาหากินอยู่ แล้วตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆหลวงปู่คุยกับทหารเมื่อวันซืนเนี่ยตัวหนึ่งห้าหมื่น สองหมื่นแล้วแต่วินนะแล้วแต่สถานที่นี่เขาทำให้ฟรีเขาแจกฟรีแต่ขอให้มีอยู่ในเส้นเท่านั้น ก็ยังรับกันก็ไม่ค่อยได้อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นสารพัดอย่างเพราะฉะนั้นบ้านเมืองเรามันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันต้องกลับมาเข้ามากรอบเข้ามาในเส้นและอย่าข้อมเส้นเลย ประชาธิปไตยแบบไทยก็คือประชาธิปไตยต้องไม่ทำลายเส้นแบ่งระหว่างสังคม ไม่ทำลายเส้นแบ่งระหว่างวัฒนธรรมไทย ประชาธิปไตยต้องมีวัฒนธรรมไทยรักษาวัฒนธรรมไทย ประชาธิปไตยต้องไม่ทำลายความเคารพที่ผู้น้อยมีให้ต่อผู้ใหญ่ ประชาธิปไตยไม่ใช่มาอ้างสิทธิ์จนกระทั่งขี่คอผู้ใหญ่ได้เพราะว่าถือว่ามึงกับกูสิทธิอันเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยไอ้นี่มันประชาธิปไตยของคนตะวันตกประชาธิปไตยของคนตะวันออกอย่างพวกเราหรือคนไทยอย่างพวกเรามันต้องเป็นประชาธิปไตยที่ยอมเคารพผู้มีศีลมีธรรม ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ อยู่ในโอวาทของพ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีศีลมีธรรมอบรมสั่งสอนได้ แต่ประชาธิปไตยตะวันตกไม่ต้องมีใครมาสอนเพราะมึงกับกูมีสิทธิ์อันเสมอกัน ไม่ต้องยอมรับกันและกันแค่กูอยู่รอดก็พอแล้วอะไรประมาณนี้เสียหายมาก บ้านเมืองเราได้ข้ออ้างคำว่าประชาธิปไตยสิทธิ์อันเสมอภาค แล้วก็ความเท่าเทียมกันนี่แหละ มันทำร้ายเส้นแบ่งระหว่างสังคมมาเป็นสิบปีแล้ว ทำตามใจ แต่ไม่ตามกฎหมายวันนี้คอสอชอเข้ามาปรับให้ทุกคนรับกฎหมายทำตามกฎหมายอย่าทำลายเส้นแบ่งทางสังคม ให้วัฒนธรรมทางสังคมมันยังดำรงอยู่ได้นั่นคือรากเหง้าของชนเผ่าไทย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ชาติ เดียวในโลกที่ยังมี คือยังรักใคร่ปรองดองกันไม่มีชาติไหนในโลกที่เขาเจอหน้ากันแล้วเรียกพี่เรียกน้องลุงป้า ปู่ตายายไม่มีหรอก เขาไม่มีเรียกกันอย่างนี้หรอกมีแต่ชาติไทยเราเนี่ยที่เรียกกันอย่างนี้เพราะเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อาทรกันมาตลอดไง เรารักใคร่กันเหมือนดั่งญาติกันและกันมาตลอด แต่ที่ผ่านมามันไม่เรียกปู่เรียกลุงเรียกป้าเรียกยายเรียกย่ามันถือว่ามีสิทธิ์อันเสมอกัน เนี่ยมันอยากจะจิกหัวเรียกอะไรยังไงไอ้แก่อีแก่อะไรก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัย จนไม่เคารพไม่มีสัมมาคารวะประชาธิปไตยที่ไร้สัมมาคารวะคือประชาธิปไตยที่ขาดเส้นแบ่งคือปฏิเสธวัฒนธรรม เส้นแบ่งทางวัฒนธรรมมันสูญเสียไปเสียสมดุลทางสังคมคสช.เขาเข้ามาเพื่อจะสร้างสมดุลทางสังคมให้เกิดขึ้นถ้าเราไม่ร่วมไม้ร่วมมือก็เท่ากับเป็นตัวถ่วงทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปไม่ได้ แล้วมันจะปฏิรูปอะไรได้ล่ะ เราจะสู้กันมาเพื่ออะไร มันจะได้ประโยชน์อะไร อย่าเห็นแก่ตัวลูกคนไทยเราต้องเสียสละต้องรู้จักแบ่งปัน ต้องเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แล้วก็ต้องให้กำลังใจแก่กันและกันสำหรับคนที่เขาทำดี จบ
สาธุครับ ทุกคนก็ต้องปลุกจิตสำนึกนะครับ เริ่มต้นกันที่บ้านนะครับ ความมีวินัยใส่ใจดูแลครอบครัวนะครับ แล้วก็จะไปสู่สังคมได้นะครับ